ครับ ผัดกะเพราลงไปกัน นี่นะครับนี่ โอ้ได้หลายขนาดตัวนี้ ปาโธ่ สามสิบบาทได้ครับ ก็ซื้อกระเจ้ามานำสิบบาท มามาครับท่านผู้ชมมากินน้ำกัน นะครับ ของแซ่บๆมามาครับมา ซื้อมาตลาดต้นย่างเนี่ยเพื่อนตลาดครับเนี่ย ผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้งใส่ใส่บักทั่วครับ ข้าวแลงข้าวแลง นี่ครับกุ้ง กุ้งครับ ลองฝีมือแม่ค้าเจ้านี้เบิ่งว่าสิแซ่บบ่ ครับ อืมได้เลยครับ รสชาติ กุ้งมันกัน ว่าเจ้าหนึ่งกุ้งขายกับมันแซ่บอยู่ นั่นก็บ่ถึง มัดตัวพกเงินไปสี่สิบบาทครับ บอกก็คือแบบ ไม่ใช่ซ้ำเนี่ย มัดตนมัดตัว เอาได้หลายได้ครับตรวจได้หลายได้โฟกัสกัน ได้สัดส่วนกัน กล้องโฟกัสบ่ทันดีปานใดครับ ต้องมีเสียงกระจือกระจาจักหน่อยขออภัยหลายๆด้วยครับ อืม แซ่บครับผม อืม อืม โดนที่ยังสิได้กินได้นึงกุ้ง ผัดกะเพรา กุ้งก็บ่ค่อยได้กินครับ มีคนขอมา ให้ผมไปถ่าย ในตลาด <coughs> ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น <coughs> เพิ่นอยากเบิ่งบรรยากาศถ่ายในตลาด ก็เลยถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง ครับ อืมเพิ่นมักสไตล์นี้ อืม อืม เสียงรบกวนนั่งวะ ครับผม อืม ของแซ่บๆเนี่ย คนก็ต้อนรับได้ดีครับ คนบางคนก็ <coughs> เห็นผมก็ว่าเป็น เอฟ ซี ผม บางคนก็ว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ เขาก็เคยเบิ่งช่องผมครับ คือว่าเนาะ คนให้กำลังใจก็หลายขึ้นนะ เยอะถมเถ ซุมให้กำลังใจขอบคุณขอบใจหลายเด้อครับ ซุมที่เม่นด่าก็ บ่สนหัว บ่ต้องไปสนซุมใดด่า พวกเกรียนๆ โทรมากวนผมก็มีก็หลาย กลางค่ำกลางคืนก็โทรมา กวน ซุมเฮ็ดเพจปลอมก็หลาย ว่าเพจนายอั๋นเป็นของนายอั๋นว่าซั่น โอ้ยผมมีเพจเดียวซั่นเนาะ ผมเลยวางเถอะเขาโทรมาบอกผมโทรมาถามผมมึง เขาบอกผมไปแจ้งความอยู่ อย่าไปหลงเชื่อครับไอ้พวกเพจนายอั๋นเพจปลอมครับประกาศชี้แจงไปเลยครับนี่ ผมสิบอกเลย ผมมีแค่เพจเดียว อรัญผู้ท่าแหล่ อรัญผู้ท่าแหล่จริงเนี่ยแต่มันก็มีหลาย หลายหลายเพจ <coughs> เขาสร้างขึ้นมาลอกเลียนแบบผมก็มีครับชื่อแบบเดียวกันนี่แหละ ให้เราซื้อผมไปลงใส่ ในเฟซ สร้างเพจปลอมสร้าง เฟซปลอมออกมา พวกนี้ บ่แม่นเฟซบ่แม่นเฟซตัวจริงผม อย่าอย่าไปหลงเชื่อครับซุมนี่ พวกไอ้ซุมนี่ <coughs> พวกซุมแก๊งซุมนี่เฮ็ดให้เราเสียหายครับซุมนี่ เฮ็ดให้คนอื่นเฮ็ดให้คนเบิ่งคนที่เขารักผมที่เขารักใคร่ผมเขาก็รำคาญไปนำ เสียความรู้สึกไปนำ เป็นการที่ว่าเฮ็ดลักษณะแบบนี้คือเอาสร้างจักสิสร้าง เพจปลอมไปเพื่อหยังนะครับ สร้างเพื่อไปหารายได้บ่หรือเฮ็ดหยังนะ ก็แล้วแต่หมู่เจ้าล่ะว่า แต่ว่า สักมื้อหนึ่งหมู่เจ้าสิรู้สึก คันเอาคลิปผมไปไปลงนะ <coughs> ผู้ใดลอกคลิปผมไปลงนะ เฮ็ด ประจานผมไปทั่วทีปทั่วแดน ซุมนี้หนีบ่พ้นกรรมดอก ดีบ่ดีก็ มันก็ต้องมีอันเป็นไปนั่นน่ะเพราะว่า ซุมที่เขาก๊อปคลิปผมไปลงนะครับ ผมว่ามัน มันก็หลาย หลายเพจเนาะจักมันเพจ ผู้ใดแหน่สร้างไว้ หลายเพจครับ อย่าไปเชื่อของผมมีแค่เพจเดียวคือเฟซเดียวคืออรัญผู้ทาสแหล่เท่านั้น ครับ เพื่อนอยู่ใน เฟซผมนี่ประมาณ สี่พันกว่าคนนี่ประมาณนี้ ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป YouTube หรอว่า เฟซแท้ผมไอ้ เฟซเพจแท้ผมอะ เฟซแท้กับเพจแท้ผมครับ พยายามที่สุดเลยครับอย่าอย่าไปหลงเชื่ออย่าอย่าไปเชื่อว่าเป็นเพจจริง อย่าไปเชื่อว่าเป็นเพจผมอีหลี <coughs> อย่าไปเชื่อครับ อันนี้มาประกาศไว้ให้ฟังนะครับว่ามีคนมาแนะนำมาแล้วว่า มี เอฟ ซี โทรมาแนะนำผมให้ประกาศครับ แต่ผมรู้อยู่ผมกดเข้าไปผมเห็นอยู่ มันบล็อกผมไว้อันซุมเพจที่คนติดตามเป็นหมื่นอิหยังอะนะว่าเอาชื่อผมไปลงใส่เพจนายอั๋นนะ ซุมนั้นเพจปลอม มันเพจของผมดอก มันเอาชื่อผมไปลงเฮ็ดสร้าง เกาะกระแส จักสร้างเพื่อหยังอยากหารายได้หรือจั่งใดบุ ผมบ่แน่ใจ แต่ว่ามันก็เป็นการเกาะกระแส เฮ็ดให้ผมดังไปนำล่ะวะ ก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่าบ่ควรเฮ็ดเด้อครับเด้ออันนี้ก็ฝากไว้แหน่ <coughs> คันเฮ็ดก็ เฮ็ดได้แต่อย่ามาเฮ็ดแบบประจานเฮ็ดแบบ อย่ามาเฮ็ดแบบพิมพ์ชื่อเรื่องใส่ร้ายผม ครับอย่ามาพิมพ์ชื่อเรื่องใส่ร้ายผมแค่นั้นก็เป็นพอแล้วพอเพียงครับ เฮ็ดให้ถูกกฎหมาย บ่แม่นเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดผิดกฎหมายบ่เอาเดะแบบนั้น ครับคลิปนี้เขาฝากไว้แค่นี้ครับอร่อยมากๆเลยครับข้าวมื้อนี้โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าแหม เฮ็ดกับข้าวอร่อยมากๆเลยแม่ค้าเจ้านี่ ครับ ไอ้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้แหละครับอ่าจบแค่นี้แหละคลิปนี้ สิไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ก็ซ่อมอยู่ อยู่หอจกสุพัฒน์มอเตอร์ ต้องได้เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่แต่ว่าการรับประกันก็ห้าปีก็สงสัยก็สิได้เปลี่ยนฟรีอยู่ละก็สิได้ซ่อมฟรีอยู่นะครับเข้าไปในศูนย์เขาแต่มอเตอร์ไซค์ผมก็ถิ้มไว้ในศูนย์เขาเขาให้มอเตอร์ไซค์สำรองผมมาขี่ จนกว่าเขาสิซ่อมแล้ว ผมจั่งสิเอารถมอไซค์ทางอั่นศูนย์เขาไปคืนเขานะครับเขาย้านผมบ่มีรถขี่ ครับ ใครอยู่ ทางศูนย์ ขายมอไซค์เขาเจ้าช่วยเหลือผมดีอยู่ บริการลูกค้าดีครับขอบคุณหลายๆครับผม หจก.สุพัฒน์มอเตอร์ครับในอำเภอยางตลาด <laughs> ผมไปดาวน์รถอยู่หหจก.สุพัฒน์มอเตอร์ครับอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นั่นแหละ แต่มันหลายสาขานะเพิ่นเปิดทั่วอำเภอ หอจกสุพัฒน์มอเตอร์ครับทั่วทุกอำเภอในเขตกาฬสินธุ์บ้านผมเลยล่ะ ครับมีเจ้านี่เจ้าเดียวครับสุพัฒน์มอเตอร์ล่ะมัน หอจกนี่แหละ <coughs> เปิดขายรถมอเตอร์ไซค์หลายที่สุดเลย <coughs> หลายสาขาที่สุดครับ มีหลายสาขาที่สุดในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผม ครับ ครับผม จั่งใดก็ ขอฝากไว้นะครับเด้อ อ่า ตามที่ผมบอกนะครับอย่าไปเชื่อนะครับเพจปลอมกับเพจนายอั๋นอย่าไปเชื่อครับบ่แม่นเพจผมแท้ๆเขาเอาชื่อผมไปลงซื่อไอ้ที่ว่าคนติดตามเป็นหมื่นคนเบิ่งเป็นหมื่นนั่น อย่าไปเชื่อว่าเพจแท้ผมครับ ครับ ครับยังไงก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ชมครับ